พระภาครับฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์ ลำดับต่อไปเข้าสู่การเจริญภาวนาการอบรมกายอบรมศีลอบรมจิตแล้วก็ อบรมปัญญาของเราให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามแนวทางหรือว่าตามคำตถาคตที่พระองค์ได้แสดงไว้ ในพระสูตรที่เราได้สาธยาย จบไป ว่าด้วยความวิบัติ และก็สมบัติ ทั้งห้าข้อนี้ มีส่วนที่สำคัญ ที่ตถาคตได้แสดง เป็นการสรุปเอาไว้ ว่า ในเรื่องของความวิบัติหรือว่าความเสื่อม ความเสื่อมแห่งญาติ ก็หมายความว่าญาติพี่น้องของเรา อาจจะล้มหายตายจากไป อาจจะเจ็บป่วยไปอาจจะ ทะเลาะวิวาทตัดขาดกันไป ความเสื่อมแห่งโภคะก็คือทรัพย์สมบัติของเรา ทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งที่เป็นสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ วิบัติไปเสื่อมไป หมดไปสูญสลายไป จะด้วยเหตุอันใดก็ตาม หรือว่าเสื่อมเพราะโรคภัยไข้เจ็บก็คือร่างกายของเรา ตถาคตแสดงไว้ว่าทั้งสามข้อถ้าเสื่อมก็คือวิบัติ ไม่เป็นเหตุให้ไปเกิดในอบายภูมินะ ทั้งสามข้อ เสื่อมแห่งญาติเสื่อมแห่งโภคทรัพย์เสื่อมแห่งโรค ในกายของเรานี้ ไม่ได้เป็นเหตุให้ไปสู่อบายภูมิทุคติ วินิบาตนรก แต่ว่าความเสื่อมแห่งศีลนั่นแหละ ความเสื่อมแห่งทิฏฐิคือความเห็นก็คือมีความเห็นผิด เป็นมิจฉาทิฏฐิ สองข้อนี้เป็นเหตุให้ไปสู่อบายทุคติวินิบาตแล้วก็นรก ส่วนเรื่องของการที่จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ สามข้อแรก ก็คือการเป็นผู้ที่มีญาติ พี่น้องที่ดี มี มาก หรือมีทรัพย์สมบัติมากหรือสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไม่มีโรคภัยเบียดเบียน สามข้อนี้ ไม่ใช่เหตุที่จะทำให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ได้ แต่ เหตุที่จะทำให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ก็คือศีลกับทิฏฐิ ศีลก็คือการรักษากายกับวาจา ทิฏฐิคือความเห็นทำความเห็นให้ตรงทำความเห็นให้ถูกต้อง ถามว่าเห็นอย่างไรจึงจะเห็นตรงจึงจะเห็นถูกต้อง เห็นตามที่เราสาธยายไปเลย ในพระสูตรต่างๆในพระไตรปิฎกเล่มต่างๆที่เราได้สาธยายไปตถาคตแสดงไว้อย่างไร เราก็มีความเห็นอย่างนั้น นั่นชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ เพราะตถาคตนำมาแสดงเฉพาะในส่วนที่ เป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นว่ากุศลควรทำให้เกิดขึ้นทำให้มีขึ้นทำให้เจริญขึ้นทำให้ไพบูลย์งอกงามยิ่งขึ้น อกุศลควรละควรทิ้ง ควรงดเว้นอะไรประมาณนี้ อันนี้คือความเห็นที่ถูกต้องแล้วก็เห็น ขันธ์ห้า ตาม สามัญลักษณะหรือว่าตามไตรลักษณ์ ก็คือความไม่เที่ยง เห็นรูปขันธ์ที่ไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงเป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นเวทนา ไม่เที่ยง เราก็เห็นว่าไม่เที่ยง เป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นสัญญาที่ไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงเป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นสังขารเห็นวิญญาณ อันนี้เนี่ยชื่อว่า สมบัติคือทิฏฐิ ก็ เมื่อใดก็ตามที่เรายึดถือคำตถาคต เกาะคำตถาคตไว้ เธอทั้งหลายจงมีธรรมะเป็นเกาะมีธรรมะเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง ถือคำตถาคตเกาะ คำตถาคตปฏิบัติตามคำตถาคตทรงจำคำตถาคต หลายท่านในที่นี้จะรู้สึกว่าชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย ถ้าถือเอาคำตถาคตนะ ชีวิตณปัจจุบันนี้ง่ายขึ้นเยอะมีความเป็นอยู่ที่ง่าย เป็นอยู่ที่สบาย ทุกข์ก็จะลดลงสุขก็จะมากขึ้น อะไรที่มันพลุงพลังอีลุงตุงนางทั้งหลายนี่มันก็จะถูกตัดถูกละถูกสลัดทิ้งออกไป มีความโปร่งมีความโล่งมีความเบาสบาย แม้แต่คำสอนต่างๆเราฟังจากตถาคตเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ตถาคตว่าอย่างไรเราก็ว่าอย่างนั้นไม่ต้องมาคอยวิเคราะห์ ไม่ต้องมาคอยตรวจสอบว่านี่จริงหรือเปล่า ที่พูดมาเนี่ยมาจากไหน นำมาจากพระไตรปิฎกเล่มไหนพระสูตรไหนว่าอย่างไรพูดถูกพูดตรงตามที่ปรากฏในคัมภีร์พระไตรปิฎกไหม มีบิดเบือนไหมมีแต่งเติมเสริมแต่งไหมจะต้อง รับเอาอันไหนตัดทิ้งอันไหนโอ้ยุ่งยากมากเลยนะชีวิตฟังไปแล้วก็ยุ่งยากมาก แต่ถ้าเกิดว่าฟังจากตถาคตไม่ต้องคิดมากเลย ไม่ต้องคิดมาก ตถาคตว่าอย่างไรก็ว่าอย่างนั้น ง่ายมาก ก็ปฏิบัติตามอย่างเดียวมีหน้าที่เดินตามอย่างเดียวอะเราไม่ต้องไปคิดอะไรใหม่ทั้งนั้น ไม่ต้องฟังจากใครไม่ต้องคิดอะไรขึ้นมาใหม่เพิ่มเติม ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรทั้งนั้น ตามตถาคตเพราะฉะนั้นความง่ายคืออย่างนี้ แล้วก็เดินสายตรงเดินทางตรงเลย เป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียว เนี่ยคือ ความง่ายของชีวิต อะไรที่ไม่ใช่ของตถาคต เราละเราไม่ให้ความสำคัญ เหมือนเราเจริญภาวนาไปจะเดินจงกรมหรือนั่งภาวนาก็ตามสิ่งใดที่เกิดขึ้นไม่ได้ปรากฏอยู่ในคำสอนตถาคตเราไม่ให้ความสำคัญตัดทิ้งไปเลยเอาเฉพาะที่ตถาคตแสดงไว้นี่สุดยอดแล้ว ถ้าสิ่งใดที่มีความสำคัญเป็นประโยชน์เกื้อกูลเป็นประโยชน์อันยอดเยี่ยม ตถาคตต้องแสดงไว้แล้ว ถ้าตถาคตไม่ได้แสดงไว้แสดงว่าไม่ใช่แล้วพระสัพพัญญุตญาณไม่ได้เลือกเอาไว้ว่าเนี่ยเป็นประโยชน์เกื้อกูล แสดงว่าไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูลแล้ว ไม่มีอะไรยอดเยี่ยมกว่าพระสัพพัญญุตญาณของตถาคตแล้ว ถ้าเราเข้าใจได้อย่างนี้ เพราะนั้นปฏิบัติไปเนี่ยสิ่งใดเกิดขึ้น พิจารณาง่ายมากว่า ถ้า ไม่ใช่ตถาคตกล่าวไว้แสดงไว้ เราก็ละทิ้งไปเลยไม่ให้ความสำคัญ มองข้ามมองผ่านไปเลย ประมาณนี้นี่คือวิธีการ ในการประพฤติปฏิบัติ ก็ประมาณนี้เนาะ ในบุคคลที่ต้องเดือดร้อน5ข้อนั้นก็คืออนันตริยกรรม5อย่างกรรมหนัก5อย่าง ฆ่าแม่ฆ่าพ่อฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพุทธเจ้าให้ห่อเลือดแล้วก็ทำลายสงฆ์ให้แตกกัน ก็ อันนี้เนี่ยเป็นข้อที่5เนี่ยถือว่าหนักสุด ผู้ใดที่ชอบนะชอบเอาความข้างนู้นมาบอกข้างนี้เอาความข้างนี้ไปบอกข้างนู้น กับฆราวาสไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดกับพระนะ แล้วเกิดพระนะที่อยู่ด้วยกันนะ แต่คอกันไม่ลงอุโบสถด้วยกันนี่เป็นสังฆเภท อันตรายนะ การพูด ส่อเสียดการพูดเพ้อเจ้อ ก่อให้เกิดอันตรายไม่ธรรมดาเลย เพราะนั้นเป็นไปได้เราก็ตามตถาคตแสดงพูดให้มีที่จบสาธยายไปเมื่อเช้า พูดให้มีที่จบพูดให้น้อยแล้วก็พูดให้มีที่จบพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นคาถาวัตถุ10คาถาวัตถุ10ที่ให้จดไว้ เรื่องที่เป็นไปเพื่อความมักน้อยเป็นไปเพื่อความสันโดษ เพื่อ ที่ปรารภความเพียรต่างๆประมาณนี้ เป็นหัวข้อเรื่องที่ควรพูดควรสนทนา เรียกคาถาวัตถุ10หัวข้อที่หรือเรื่องที่ไม่ควรพูดไม่ควรสนทนา เป็นไปเพื่อการขวางกั้น การปฏิบัติที่ก้าวหน้า ชื่อติรฉานคาถาถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีประมาณ28หัวข้อ เราก็เคยสาธยายกันมาแล้ว ประมาณนี้ ว่าด้วยทุกข์และสุขของสมณะ เพราะนั้นเป็นสมณะเป็นบรรพชิตเป็นนักบวชแล้วก็ไม่ได้มีสุขอย่างเดียว มีทุกข์ด้วย ถามว่าทุกข์อะไรบ้าง นอกจากทุกข์ประจำสังขารทุกข์ในอริยสัจแล้วเนี่ย ยังมีทุกข์เพราะปัจจัยสี่อีกด้วย ทุกข์ เพราะว่า ไม่สันโดษ ด้วยจีวรตามมีตามได้ ทุกข์เพราะ ไม่สันโดษด้วยบิณฑบาตทุกข์เพราะไม่สันโดษด้วยเสนาสนะทุกข์เพราะไม่สันโดษด้วย ยารักษาโรค ข้อที่ห้าอันนี้ทุกข์ที่สุดเลยในบรรดาห้าข้อ ไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์แล้ว ไม่สามารถสืบต่อพรหมจรรย์ได้แล้ว ปรารถนาที่จะลาสิกขาลาอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาสิกขา กลับไปสู่ความเป็นคฤหัสถ์อันนี้ทุกข์ที่สุดละ ทุกข์จนไม่สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้ ทุกข์ในสี่ข้อแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ข้อที่ห้าเป็นประการสำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่สันโดษทั้งสี่ข้อ แล้วก็ ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ ก็คือ สามารถที่จะฟัง คำสอนตถาคตสดับคำตถาคต มีความเข้าใจ สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้ อันนั้นเป็นสุขที่ ยอดเยี่ยมกว่าละเอียดกว่าประณีตกว่า ทีนี้อย่างที่บอกไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเราได้แล้วในส่วนของที่เป็นสมาธิต่างๆ แต่ เรายัง มีความ ชอบใจในสมาธินั้น มีการเข้าไปหลีกเร้น ในสมาธินั้น น้อยกว่าการ อยู่ภายนอก น้อยกว่าการ คลุกคลีด้วยหมู่คณะน้อยกว่าการทำการงานต่างๆแสดงว่าสมาธินั้นต้องพิจารณาแล้วว่าใช่ของตถาคตหรือไม่ ประมาณนี้ ใช่ สมาธิ หรือฌาน อันมีในจิตยิ่ง เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันที่ตถาคตแสดงไว้ มันต้องอยู่เป็นสุขถ้าเกิดว่ามันเป็นทุกข์เข้าไปแล้วเป็นทุกข์อยู่ ทำงานทำการอย่างอื่นมีความสุขมากกว่าเนี่ยต้องพิจารณาเยอะๆแล้วอย่างที่บอกไว้ แสดงว่าต้องมีอะไรที่ผิดปกติบางอย่างนะ ไม่เป็นไปตามที่ตถาคตแสดงไว้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใด ที่เป็นไปตามตถาคตที่แสดงไว้ แล้วก็ในที่นี้มีผู้ที่นำไปเทียบเคียงกับคำตถาคตที่เป็นปริยัติ ในพระไตรปิฎก แล้วก็ เมื่อใดก็ตามที่เข้าไปเสพคบเสพคุ้น กับสมาธินั้นๆ กับฌานนั้นๆกับสมาบัตินั้นๆแล้ว มีผลปรากฏตามที่ตถาคตแสดงไว้นะ อุปมาสี่ข้อนะอุปมาสี่ข้อไปอ่านทบทวน อันนั้น นั่นคือสมาธินั่นคือฌานนั่นคือสมาบัติของตถาคต สามารถที่จะน้อมจิตโน้มจิต หรืออธิษฐานจิต สามารถใช้งานได้ ตามคำตถาคตเป๊ะๆเลยอ่อนเหมาะแก่การใช้งาน เธอน้อมจิตไปเพื่อ จุดจุดจุดคำว่าจุดจุดคือ ลองน้อมดู นะตามที่ตถาคตแสดงไว้ ว่า พิสูจน์ว่าจริงหรือไม่ใช่หรือไม่ ประมาณนี้เนาะ เรื่องของการมีอายุสั้นหรืออายุยืน เหตุต่างๆ สิ่งที่ไม่เป็นสัปปายะก็คือไม่เป็นที่สบาย ไม่เป็นที่สบายกาย ไม่เป็นที่สบายใจ ถ้าเป็นที่สบายกายสบายใจเหมาะกับ กายของเราเหมาะกับใจของเราเหมาะกับความชอบของเรา อันนี้เรียกสัปปายะ จะเป็นการงานเป็นอาหารเป็นน้ำดื่มเป็นเครื่องดื่ม ต่างๆรู้จักแล้วแต่ว่าก็ต้องรู้จักประมาณด้วยถึงแม้จะสัปปายะเหมาะสมสมควร แต่ถ้ามากเกินไปก็เป็นโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกต้องพอดี บริโภคสิ่งที่ย่อยยาก ยิ่งย่อยยากทำไมจึงอายุสั้น เพราะ ร่างกายต้องใช้พลังงานในการย่อยสิ่งที่ ย่อยยากต้องใช้พลังงานเยอะ ลงทุนเยอะแต่ว่าได้กำไรน้อยกับสิ่งที่ย่อยยาก เหมือนเครื่องยนต์นะ รถยนต์อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์ที่วิ่งตามถนนเรียบๆพื้นที่เรียบๆทั่วๆไป ก็ใช้งานได้นาน แต่ถ้าเกิดว่ารถคันนั้นเอาไปวิ่งทางที่มันเป็น ดอยเป็นภูเขาใช่ไหม ต้องวิ่งขึ้นเขาต้องวิ่งลงเขาอย่างเงี้ยทางลาดชัน เป็นประจำประจำ ไม่นาน รถคันนั้นก็จะโทรมไว จะพังไว อายุของการใช้งานของรถคันนั้นก็จะสั้นลง หรือบรรทุกหนักเกินไป ก็อายุการใช้งานก็สั้นลงเที่ยวไปในเวลาที่ไม่สมควรก็คือกลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆอย่างเงี้ยอดหลับอดนอน สุขภาพก็ทรุดโทรม ไม่นานก็ ป่วยเดี๋ยวก็เสียชีวิต ข้อที่5นี้ เป็นสิ่งอัศจรรย์เป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดความประหลาดใจว่าการประพฤติพรหมจรรย์นั้นทำให้อายุยืนไม่ประพฤติพรหมจรรย์ทำให้อายุสั้น อันนี้น่าจะเกิดจากโลภะโทสะโมหะในจิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวโทสะ ที่เวลาเกิดแล้วเนี่ย โดยธรรมชาติร่างกายเมื่อเกิดความโกรธหรือเกิดโทสะ ตามหลักวิทยาศาสตร์ที่ทดสอบทดลองกัน ที่วิจัยกันแล้วร่างกายจะหลั่งสารที่เป็นกรดออกมา มันจะทำลายอวัยวะภายใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมอง มันคนที่โกรธบ่อยโมโหบ่อยลองสังเกตดูว่าจะเริ่ม ลืมขี้ลืมแล้วจะเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วจนในที่สุดจะเริ่มเป็นอัลไซเมอร์แล้ว พอเป็นอัลไซเมอร์นี้ก็ไม่นานแล้วอายุก็ไม่ยืนแล้ว นั้นการประพฤติพรหมจรรย์น่าจะหมายถึงอย่างนี้ในหลายๆเรื่องนะ อันนี้เป็นเพียงหนึ่งในนั้น การรักษาศีลการเจริญภาวนา ซึ่งถ้าเกิดว่าจิตของเราเป็นสมาธิ จิตเนี่ยเกาะอยู่ที่หทัยวัตถุเกาะอยู่ที่เม็ดเลือด เมื่อจิตของเราผ่องใสเลือดก็ผ่องใส กายก็ผ่องใส ก็ทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงดีอายุยืน เดินจงกรมนี่เวลาประพฤติพรหมจรรย์เราก็ต้องมีการเดินจงกรม อานิสงส์ของการเดินจงกรมที่ตถาคตแสดงไว้ที่เราสาธยายผ่านมาแล้ว หนึ่งก็คืออาหารย่อยง่าย สองก็คือโรคเบาบางใช่ไหมโรคเบาบาง สามอดทนต่อการทำความเพียรสี่อดทนต่อการเดินทางไกลห้าสมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมตั้งอยู่ได้นาน นี่อานิสงส์ของการประพฤติพรหมจรรย์เป็นเบื้องต้นกันแล้วกัน ยังมีสิ่งอื่นที่ประกอบ ให้อายุยืนอีกหลายอย่าง ภิกษุที่เป็นคนป่วยกับคนพยาบาล คนป่วยที่พยาบาลง่ายกับคนป่วยที่พยาบาลยากอันนี้ไม่เฉพาะภิกษุเอาไปใช้ได้เลย คนที่ป่วย ก็คือผู้เป็นไข้ ทำสิ่งที่เป็นสัปปายะ อันนี้ก็รักษาง่ายพยาบาลง่าย สิ่งที่ไม่เป็นสัปปายะก็ไม่ทำไม่เหมาะไม่สมไม่ควร ไม่ทำให้โรคนั้นหายไว เช่น เขาเรียกอะไรอาหารที่แสลงต่อโรค เครื่องดื่มที่แสลงต่อโรคอย่างเงี้ย ประมาณอย่างนี้ ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เหมาะสมควรเป็นประโยชน์ชื่อสัปปายะถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีต้องประมาณ แล้วก็ต้องฉันยา แล้วก็ต้องบอก เขาเรียกอะไรอาการไข้อาการป่วยตามความเป็นจริง กำเริบคือกำเริบทุเลาคือทุเลา ต้องว่าตามความเป็นจริงทรงอยู่ก็ทรงอยู่ประมาณนี้ ข้อสุดท้ายสำคัญเลยต้องอดกลั้นต่อเวทนาทั้งหลายที่มีในร่างกาย ในขณะที่เจ็บป่วย เวลาเจ็บป่วยเนี่ยทุกขเวทนามันเกิด มัน ทำให้ถ้าคนที่ไม่ได้ฝึกมาไม่ได้อดทน ถ้าเกิดว่าเราเจริญภาวนานั่ง ภาวนาแล้วเกิดอาการปวดขึ้นเกิดทุกขเวทนามีความอดทนอดกลั้นต่อทุกขเวทนาได้ เวลาในชีวิตจริง เราเจ็บเราป่วยขึ้นมาเนี่ย มันก็อดทนได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องมากเราแค่ปวดฟันเนี่ยโอ้โห รู้สึกแบบมันหงุดหงิดมันรำคาญมันไม่อยากพูดไม่อยากคุย หลายคนก็ไม่รู้ เห็นเราก็อยากจะทักทายสอบถาม คนหนึ่งก็ปวดฟันคนหนึ่งก็ถามอย่างนี้ประมาณนี้ ก็ รู้สึกมี ความขุ่นเคืองใจขุ่นข้องหมองใจเพราะอะไรเพราะพูดมันยิ่งพูดยิ่งปวด ปวดฟันนี่ ทำให้เราหงุดหงิดได้ง่ายๆเลย ก็ต้องมีความอดทนอดกลั้น หรือแม้จะเป็นการเจ็บป่วยอย่างอื่นก็ตาม ถ้าอดทนได้อดกลั้นได้การพยาบาลก็ง่าย และภิกษุผู้พยาบาลก็ต้อง มีคุณสมบัติโอนิตถาคตบอกไว้หมดเลยนะเอาไปใช้ได้เลยนะเนี่ย 5 ข้อนี้ สามารถที่จะเป็นภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ได้หรือในทางโลกเราก็ไปดูแลคนป่วยได้เลย ต้องจัดยาเป็นสมัยก่อนก็ต้องปรุงใช่ไหมมีตัวยาอะไรบ้างต้องรู้แล้วก็ต้องปรุงเป็นต้องอุ่นยาเป็น ปัจจุบันนี้ก็เป็นยาเคมีสำเร็จรูปก็ต้องจัดเป็น เวลาไหน อะไรที่สัปปายะอะไรที่เหมาะ แก่คนไข้อะไรที่ไม่เหมาะอะไรแสลงต่อโรค ไม่เห็นแก่อามิสสินจ้างมีจิตที่เมตตา แน่นอนเลย ถ้าพยาบาลคนป่วยไข้ต้องมีเรื่องของอุจจาระปัสสาวะอาเจียนน้ำมูกน้ำลาย เสลดต่างๆน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอะไรประมาณนี้ ถ้ารังเกียจนี่ทำไม่ได้แน่นอน พยาบาลไม่ได้ แล้วก็ ไม่สามารถชี้แจงให้คนไข้เห็นหัวข้อที่5นี้ สามารถที่จะให้ธรรมะได้ด้วยนะ ให้ธรรมะได้ด้วยปลอบใจได้ด้วย ให้คนป่วยมีกำลังใจ ถ้าเกิดปลอบใจไม่ได้คนป่วยหมดกำลังใจนี่พยาบาลไปเดี๋ยว รอดยากนะเนี่ย ไม่ธรรมดา ถ้าเกิดว่า พยาบาล ผู้ที่เป็นผู้พยาบาลคนป่วยไข้ มีความอดทนน้อยไม่อดทนไม่อดกลั้นโมโหง่ายเนี่ย คนป่วยดูท่าจะหายยาก ไม่ธรรมดา แล้วถ้าเกิดป่วยล่ะ ถ้าเกิดป่วยตถาคตบอกว่า ทำให้มากซึ่งธรรมะ5ประการนี้ ย่อม บรรลุคุณวิเศษได้ หนึ่งก็คือเข้าไปตั้ง สติไว้ ใช่ไหมเดี๋ยวขออภัยนะ อ๋อใช่ภิกษุผู้เป็นไข้หรือทุพพลภาพ ถ้าเกิดว่า พิจารณาธรรมะ5อย่างนี้ก็คือการ เห็นความไม่งามในกายเห็นความปฏิกูลในอาหาร ความไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวง ซึ่งสิ่งที่เรากำลังเพลิดเพลินอยู่ความเพลิดเพลินก็คือตัณหานั่นเองเพลินยิ่งยิ่ง บางทีเขาเรียกว่านันทิ ความเพลิดเพลินต่างๆ แล้วก็ความไม่เที่ยงของสังขารสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา มรณสัญญา นึกถึงความตาย อันนี้สามารถที่จะทำให้ภิกษุผู้ทุพพลภาพผู้เป็นไข้ผู้ป่วย สามารถที่จะบรรลุคุณวิเศษได้ในขณะที่ป่วย เพราะว่าขณะที่ป่วยทุกขเวทนามันชัดเจน อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ชัดเจนมาก ถ้าเกิดว่าเรา ป่วยแล้วมัวแต่ถูกโทสะครอบงำมีความหงุดหงิดมีความรำคาญ เราก็จะไม่เห็นหัวข้อธรรมะเหล่านี้ไม่ได้พิจารณาธรรมะเหล่านี้ หลายคนนะหลายท่านเลย ตอนที่ป่วยแล้วพิจารณาตามที่ตถาคตแสดงไว้เนี่ย ทำให้เข้าใจ คำสอนของตถาคตได้ เยอะเลยหลายท่านเลย ก็ใช้ประโยชน์ในเมื่อร่างกายป่วยก็ใช้ความเจ็บป่วยนั่นแหละเป็น อุปกรณ์เป็นเครื่องมือ ในการที่จะเจริญ ภาวนา ให้เกิดปัญญายิ่งยิ่งขึ้น ก็คงอธิบายเพิ่มเติมประมาณนี้ท่านทั้งหลายได้เจริญภาวนาจนกว่าจะถึงเวลาอันเหมาะสมของแต่ละบุคคลแต่ละท่าน